เจอกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆที่น่ารัก น่าเอ็นดูทั้งหลาย หลังจากมีข่าวทางคลิป TikTok หลายคลิป เกี่ยวกับกลิ่นหอมหวนกระจัดกระจายทั่วพื้นที่กาซาซึ่งมาพร้อมกับศพของชาวปาเลสไตน์ วันนี้เลยอยากจะพูดถึงที่มาที่ไปของกลิ่นอันหอมหวนนี้ว่ามาได้อย่างไร แล้วผมจะมีคลิปของคนที่อยู่ในพื้นที่มาให้ชมกันด้วย การตายชะฮีดหมายถึงการตายในหนทางของอัลเลาะห์ เช่น เขาถูกฆ่าตายเพื่อปกป้องตัวเอง หรือปกป้องศาสนา หรือปกป้องทรัพย์สิน หรือปกป้องครอบครัว ดังมีหะดีษรายงานว่า จากท่านซะอีดบินซะยิดว่า ท่านรอซูลกล่าวว่า ใครก็ตามที่ถูกฆ่าเพื่อปกป้องศาสนาของเขา เขาคือผู้ตายชะฮีด ใครก็ตามที่ถูกฆ่าเพื่อปกป้องเลือดของเขา เขาคือผู้ตายชะฮีด ใครก็ตามที่ผู้ที่ถูกฆ่าเพื่อปกป้องทรัพย์สินของเขา เขาคือผู้ตายชะฮีด และใครก็ตามที่ถูกฆ่าเพื่อปกป้องครอบครัวของเขา เขาคือผู้ตายชะฮีด รายงานโดยท่านติรมิซี ทีนี้เรามาดูหลักฐานจากหะดีษถึงกลิ่นหอมของผู้ตายชะฮีด ท่านอับดุลลอฮ์บุตรซาลาบะกล่าวว่า ท่านรอซูลได้กล่าวแก่ผู้ที่เสียชีวิตในสงครามอูฮุดว่า จงคลุมพวกเขาพร้อมกับเลือดของพวกเขา หมายถึงคลุมพวกเขาพร้อมเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดโดยไม่ต้องอาบน้ำศพ เพราะไม่มีบาดแผลใดๆในหนทางของอัลเลาะห์เว้นแต่เขาจะมาในวันฟื้นคืนชีพ โดยมีเลือดไหลจากบาดแผลนั้น สีของบาดแผลเป็นสีของเลือด และกลิ่นของบาดแผลเป็นกลิ่นของชะมดเชียงอันหอมหวน ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่า ท่านนบีได้กล่าวว่า ทุกบาดแผลที่มุสลิมได้รับในหนทางของอัลเลาะห์ในวันฟื้นคืนชีพ บาดแผลนั้นจะมีสภาพเหมือนกับตอนที่ถูกแทง หมายถึงเป็นแผลใหม่สด และเลือดจะไหลออกมา สีนั้นคือสีของเลือด และกลิ่นนั้นคือกลิ่นของชะมดเชียงอันหอมหวน รายงานโดยท่านบุคอรี การพลีชีพในหนทางของอัลเลาะห์นั้น คือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ และผู้พลีชีพจะมีสถานะที่สูงส่ง ณ ที่อัลเลาะห์ท่านนบีได้อธิบายว่าบาดแผลทุกประเภทที่มุสลิมได้รับขณะต่อสู้ในวิถีทางของอัลลอฮ์ในวันฟื้นคืนชีพ เขาจะอยู่ในสภาพเดียวกับที่ได้รับบาดแผลจากการถูกแทงในโลกนี้ แล้วก็มีเลือดไหลออกมา แต่เลือดที่ไหล ถึงแม้จะเป็นสีเลือดแต่มีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นชะมดเชียง และเหตุผลที่เลือดจะยังไหลออกมาในวันฟื้นคืนชีพ ก็เพื่อเป็นพยานให้กับเจ้าของเลือดว่าเขาได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์และประโยชน์ของกลิ่นหอมก็คือ มันจะแพร่กระจายไปในหมู่ผู้คนในวันนั้น และมันยังแสดงให้เห็นถึงความประเสริฐของเขาอีกด้วย
Namanya adalah Mustafa, umur 16 tahun. Tadi saya baru memegang jasad beliau, Masya Allah sekali, wangi yang keluar dari tubuh seorang syuhada, ya, keluar tidak henti-hentinya. Bahkan tadi juga sudah banyak sekali orang yang memegang tubuh beliau, dan Masya Allah, wanginya sangat begitu harum. Dan ini memang menggambarkan bahwa mereka adalah orang-orang pilihan Allah yang insya Allah mereka akan dimasukkan ke dalam surga. Amin.
สิ่งที่เราได้เห็นจากคลิปนี้เป็นการยืนยันถึงสิ่งที่นบีได้บอกไว้ โดยที่เราไม่ต้องรอถึงโลกหน้าหรอกครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอบางส่วนจากหลายๆวิดีโอจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเพื่อนๆที่น่ารักน่าเอ็นดูทั้งหลายนะครับ